ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมานำเสนอ เจ้าของใหม่ ที่ผมใช้อยู่ เข็มเย็บตัวเนี้ย สามารถเย็บรองเท้าสตั๊ดได้ รองเท้าผ้าใบได้ P P U R E ที่เข็ม หรือไม่ก็เรียกว่าอาจารย์เพียว เข็มอาจารย์เพียว แทงยันเลือดออก แน่นอนการันตี นี่เป็นเข็มที่ผมมองแล้วด้ามสวยมากเลยนะ จับพอดีมือ ตัวนี้ที่ผมสั่งมานี่มันจะเป็นเข็มเบอร์หนึ่ง มันจะมีถึงสามเบอร์ เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เพื่อนๆชอบแบบ เอ่อ ยังไงนะ ชอบแบบยังไงก็ใช้แบบนั้น อย่างผมเนี่ยซ่อมรองเท้าสตั๊ดใช่ไหม ผมก็จะใช้แค่เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่งก็พอ เพื่อทำการแทงเข้าไป เข็มอาจารย์เพียว ใช้แล้วใช้ดี เลือกใช้เถอะ เชื่อผม